ได้แล้ววะ
เอาไหลแล้วไหลแล้ว
นี่บ่
แดดมันบ่แห้งวะ
โอ้ยซ้ำนี่ก็เหลือกินแล้ว
ฮะ
ซ้ำนี่ก็เหลือกินนะปะ
บ่ แดดยังบ่อันปานใดเด้เดี๋ยวนี้ แดดมันยังบ่ไอ้น่ะปานใด
ซ้ำนี่ก็เหลือกินแล้ว
เอาบ่
เรามันไหนเบิดมือมึงแน่นี่ ปฏิโทษแต่มันไหนเบิดมือมันรู้ได้เด็กบันไดเนาะนี่แหละ
ลึกได้ลึกอยู่ได้อันแต่บ่มั่นใจว่ามันเป็นใดอันนี้มัน
ถึง20 เมตรวะ
แต่ว่าสำเร็จน่ะได้แต่ว่าอันนี้บ่มั่นใจมันได้หลายปานใด เพราะว่ามันความแห้งมันอาจจะมาบ่ทอปั๊มความเร็วนะ
แต่มันหมุนต้องขึ้น
แต่ว่าคิดว่าประมาณนั้นล่ะ
นะแต่มันหมุนต้องขึ้นแต่ว่า
เพราะว่าเฮาก็บ่ทันได้ลองเบิ่งดอก ว่ามันสิขึ้นได้ส่ำใด แต่ว่าถ้าดูดในไอ้หนองในห้วยเนี่ย มันน่าจะขึ้น
เพราะว่ามันลอย
แต่ว่า แบบบาดาลนี่เฮายังบ่มั่นใจว่าเฮา
แต่บาดาลผมเขาเฮ็ดก็ขึ้นคือกัน
ขึ้นอยู่บ่
เบิ่งในคลิป เบิ่งในคลิป โอ้ยสันซีแท้คือสิเร็วกว่านี้เนาะ
เร็วกว่านี้ อันนี้300 วัตต์เองเนี่ย
ก็